70 พรรษา 7 เรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ เกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ตอนที่ 5 การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดตึกครั้งแรก เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2521 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดตึกศรีสมเด็จ และตึกสุขวัฒนา โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สภากาชาดไทย นับเป็นพระราชกรณียกิจการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดตึกของสภากาชาดไทยครั้งแรก ในฐานะอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย แรกเริ่มตึกศรีสมเด็จใช้เป็นตึกคลอดทารกแรกเกิด และที่รับประทานอาหารของเจ้าหน้าที่ ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสถานที่จัดเก็บผ้าและดำเนินงานด้านซักฟอก ในส่วนตึกสุขวัฒนา สร้างขึ้นเพื่อเป็นหอพักสำหรับพยาบาล ปัจจุบันตึกดังกล่าวถูกรื้อถอนไปแล้ว โดยพื้นที่เดิมได้รับการพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของอาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์ 150 ปี การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดตึกทั้งสองมิใช่เพียงพระราชกรณียกิจสำคัญ ในฐานะอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย หากยังสะท้อนถึงพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยระบบสาธารณสุขของประชาชนในภาคตะวันออก แม้เวลาจะผ่านมากว่า 40 ปี และตึกบางส่วนถูกปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ภาพแห่งพระเมตตาและพระจริยวัตรอันงดงามในวันนั้น ยังคงประทับอยู่ในใจของผู้ที่ได้เฝ้ารับเสด็จอย่างไม่รู้ลืม อย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ